ชมกันอีกแล้วครับวันนี้กับพี่ชิวจะไปดูไฟกันจะกันแล้ว
ฝั่งไหนยังไม่รู้เลยลูก
นู่นฝั่งนั้น แม่
รู้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
เร็วเร็วเร็ว
ระวังน้องระวังน้องนะ เดี๋ยวทับท้อง
ชิวนั่งชิวยืนได้ไหม นี่นี่นี่ พอดีเลย กี่โมง พ่อบอกข้างนู้นชิวจะดู อ๋อทางนู้นจริงๆด้วย
นี่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้นี่
ฮัลโหล อยู่บางนาคแล้วแม่
น้ำมัน
บางนาคบางนาคบางนาค จ้ะจ้ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
มาแล้วนู่น อุ้ยไฟเปิดไฟด้วย โอ้ my god เน็ต ไปแล้ว นู่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่ากดติดตามช่องชิวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิวครับที่สำคัญอย่ากดกระดิ่งค่ะแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ